ประเพณีภาคเหนือ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรล้านนา ซึ่งพญามังรายทรงสถาปนาขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า จากการรวมกันของหิรัญนครเงินยางเชียงแสนและหริภุญชัย และสถาปนาเมืองหลวงอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในชื่อนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ซึ่งภาคเหนือมีวัฒนธรรมที่ดีและประเพณีงดงามมากมาย เราไปดูกันเลยดีกว่า ประเพณียี่เป็งหรือประเพณีเดือนยี่ เป็นประเพณีเก่าแก่ของล้านนาที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสี่ โดยคำว่ายี่แปลว่าสอง ส่วนคำว่าเป็งแปลว่าเพ็ญ หรือคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งหมายถึงประเพณีในวันเพ็ญเดือนสองของชาวล้านนา งานประเพณีจะมีทั้งหมด สาม วัน คือวันขึ้น สิบสาม ค่ำ จะเป็นการซื้อของตระเตรียมไปทำบุญที่วัด วันขึ้น สิบสี่ ค่ำ จะเป็นการไปทำบุญกันที่วัด พร้อมทำกระทงใหญ่ไว้ที่วัดและนำของกินใส่กระทงเพื่อทำทานแก่คนยากจน วันขึ้น สิบห้า ค่ำ จะนำกระทงใหญ่ที่วัดและกระทงเล็กส่วนตัวไปลอยที่ลำน้ำ กิจกรรมที่ชาวล้านนานิยมทำในประเพณียี่เป็ง คือการจุดผางประทีปและโคมไฟบูชาพระเจ้าห้าพระองค์ การปล่อยว่าว จุดบอกไฟชนิดต่างๆ การไปทำบุญที่วัดในวันยี่เป็ง การฟังเทศน์ใหญ่ที่เรียกว่าเทศน์มหาชาติและการทำซุ้มประตูป่า ประเพณีทานขันข้าวหรือตานขันข้าว คือการถวายสำรับกับข้าวหรือถวายถาดใส่อาหารและข้าว ซึ่งประชาชนชาวเหนือนิยมทำกันมาอย่างช้านาน โดยมีความมุ่งหมายคือการทานขันข้าวเพื่อตัวเอง แก่บรรพชน เพื่อบูชาคน และเพื่อบูชาเทพยดาต่างๆ ซึ่งการทานขันข้าวนี้ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ว่าด้วยความกตัญญูกตเวที และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของประชาชน เมื่อได้ทำกันเป็นประจำจึงกลายเป็นประเพณีและสืบต่อกันมาอย่างไม่ขาดสายจนกระทั่งทุกวันนี้ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำ เป็นประเพณีที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย เกิดจากความเชื่อเกี่ยวกับอภินิหารของพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองคือ พระพุทธมหาธรรมราชา ซึ่งคนหาปลาสองสามีภรรยาทอดแหได้ ที่วังเกาะระสารในบริเวณลุ่มน้ำป่าสักในตัวเขตเมืองเพชรบูรณ์ จึงนำไปไว้ที่วัดไตรภูมิ เมื่อถึงเทศกาลสารท พระพุทธรูปองค์นี้หายไป ชาวบ้านได้พบว่ามาเล่นน้ำที่บริเวณเดิม ดังนั้นเมื่อถึงเทศกาลทำบุญสารท จึงมีการอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชา ลงริ้วขบวนเรือไปสรงน้ำที่วังเกาะระสาร แต่ปัจจุบันได้มีการมาทำพิธีที่ท่าน้ำของวัดโบสถ์ชนะมารในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ โดยชาวบ้านเชื่อกันว่าหากทำพิธีอุ้มพระดำน้ำแล้วจะทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ประเพณีปอยส่างลองหรืองานบวชลูกแก้ว เพื่อทำการบรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา โดยจะพบเห็นการจัดปอยส่างลองกันมากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน คนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมประเพณีนี้ก็สืบเชื้อสายมาจากไทยใหญ่ ซึ่งก็ได้ร่วมกันสืบทอดประเพณีนี้มาอย่างช้านาน ดังปรากฏหลักฐานว่าประเพณีนี้มีตั้งแต่การสร้างแปลนเมืองแม่ฮ่องสอน ได้มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทุกๆปี เนื่องจากประเพณีนี้เป็นประเพณีที่สำคัญทางศาสนา และเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด อีกทั้งประเพณีนี้ยังได้ขยายไปยังจังหวัดใกล้เคียงคือ จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วย ประเพณีฟ้อนผีปู่ผีย่า อีกนัยหนึ่งคือการเลี้ยงผีบรรพบุรุษ โดยมีดนตรีมาประโคมให้ผีหรือเจ้าได้ฟ้อนรำของชาวลำปาง มีทั้งผีมดผีเม็ง โดยมีช่วงเวลาในการประกอบพิธีตั้งแต่เดือนห้าเหนือหรือเดือนสาม ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ จนย่างเข้าฤดูฝน เป็นศาสนาเรื่องเชื่อของชาวลำปางอย่างหนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะตน นอกจากเป็นประเพณีที่แปลกแล้ว พิธีกรรมความเชื่อแบบนี้ สามารถกล่าวได้ว่าแพร่หลายชุกชุมจนนับเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของชาวลำปางเลยก็ว่าได้ การนับถือผีปู่ย่าหรือฟ้อนผีปู่ย่าที่เมืองลำปาง มีด้วยกันสองชนิดคือ ผีมดและผีเม็ง มีบางตระกูลที่มีผู้นับถือต่างๆมาแต่งงานกัน ร่วมตระกูลกัน ซึ่งวงศ์นี้ผีมดซอนเม็ง การนับถือผีปู่ย่าทุกประเภทต่างมีโครงสร้างและแบ่งหน้าที่ภายในตระกูลหรือวงศ์ อีกทั้งความเคร่งครัดในกฎเกณฑ์หรือการมีข้อห้ามต่างๆ ตลอดจนมีระเบียบในการใช้เพลงดนตรีประกอบ ซึ่งจะต้องมีพิธีกรรมที่มีความลงตัวจนไม่สามารถดัดแปลงได้ ประเพณีตานข้าวสลากหรือสลากภัต ความหมายของตานข้าวสลากหรือตานก๋วยสลากเป็นภาษาถิ่น หมายถึงการที่ทายกทายิกาหรือผู้ให้ทาน นำข้าวปลาอาหารพร้อมทั้งสิ่งของ ใส่ในก๋วยหรือชะลอมที่ได้สานด้วยไม้ไผ่ที่เหมาะสมให้แก่พระสงฆ์ ต้องใช้ชาวนาน้อยเรียกว่ากิ๋นสลาก บางท้องที่เรียกว่าตานก๋วยสลาก บางแห่งเรียกว่าการถวายสลากภัต นับเป็นประเพณีที่เก่าแก่ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา เป็นประเพณีทางศาสนาที่สำคัญที่ชาวนาน้อยได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานาน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับประเพณีของภาคเหนือ ในภาคต่อไปนั้นจะเป็นภาคใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ